เกือบ
พี่บ่าวเกือบหลุดแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เกือบหลุด
เห็นแวบๆบ่
เห็นแวบๆแล้วเกือบหลุด3ตัว
หลุด3
ตาดีได้ตาร้ายเสียได้ว่า
เก็บไปก่อนโอ้กระดาษ
เก็บไว้พรุ่งนี้
สมุดเล่มนี้ห้ามจับ สมุดเล่มนี้ห้ามจับ
โซ่อีก
พอแล้วเอาเล่มใหม่มา
ไม่เป็นไรรอพรุ่งนี้ก็อีกไม่นานหรอก
โศกดีแต่เฮามื้อนี้คันเฮาบ่มาเฮาบ่ได้ดิ
วันนี้บ่
อันนี้ได้มาจากคำชะโนด ผมไปคำชะโนดมา ผมไปเอาปู่องค์ดำมา
ว่ายังไงนะ ไป
มันเป็นอยากไปนะอยากไปเอาไว้ได้นะ ผมก็ไม่คิดนะว่า มีคนก็ถูกเนี่ยปู่องค์ดำองค์เนี้ยมีคนก็ถูกเลข3ตัว2รอบแล้วเขาจะมาเอาแต่เอาไปไม่ได้ไม่รู้นะแต่พอผมไปเอาปุ๊บมาปั๊บ
เพิ่งมาวันนี้เลย
เพิ่งมาวันนี้เลย
ขนลุกเลยค่ะ ขนลุกเลยขนลุกเลย จากคำชะโนดเลยใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้นี่ปู่องค์ดำ
พี่บ่าว
หลังนี่บ่
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการ
มาที่เป็นทางการหน่อยเนาะมาเจอกันครั้งแรกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันครั้งแรกครับ
จับมือคนดังหน่อย
ครับ
จากกระทบไรไหมเนาะ
อ๋อผมจับด้วยเดี๋ยวเสียเปรียบ
ครับผม
จับน้ำเขา จริงๆเคยเจอกันแล้วกับพี่บ่าวนี่ตั้งแต่
ว่าอดเอามื้ออื่นค่อยมาว่าซั่น
เคยมา ทนไม่ไหวมาถึงเราก็อยากมาหาเลย
ครับผม วันนี้ผมตอนเช้าผมเอาน้ำไปถวาย ปู่พระธุดงค์ลึกลับผมนะครับผม
ครับ
พระธุดงค์ลึกลับ ท่านที่เคยให้87ที่ว่าเริ่มแรกนะ ทีหลังท่านก็หลุดไป2-3งวดผมก็เลย ไปเอาของปู่วัดสายป่ามา
ครับ คุณแม่สายบุญทำบุญด้วยครับ
โอ้
คุณแม่
โอ้ขอบคุณนะครับผมสาธุนะครับผม
สาธุ
สาธุสาธุนะครับครับ
ร่วมซื้อน้ำแม่บอก
ครับผมสาธุนะครับ
ไกลๆก็เป็น
ก็
ร่วมด้วยช่วยกัน
ไปถึงทุกวัดพรุ่งนี้มีอีกวัดหนึ่งพรุ่งนี้มาปล่อยเลขเสร็จ แล้วก็จะพาทีมานเนี่ยไปอีกวัดหนึ่งผมติดต่อพระอาจารย์ไว้แล้วแต่ผมจะเซอร์ไพรส์ผมไม่บอกว่าวัดไหน ให้มาเอาเลขที่นี่ก่อนแล้วจะพาไปทำบุญอีกวัดหนึ่ง
อ๋อไปทำบุญ
ใช่ถวายน้ำดื่ม
ครับ พี่บ่าวของปู่วัดสายป่า ถูกมากี่งวดแล้วครับ
ถูกมาก่อนหน้านั้นนะ
ครับ
11 งวดแล้วก็หายไปเลย
11 งวด
ปู่ก็หนีไปเลย จนเจ้ามือไล่เนาะ
ครับ
แล้วก็หนีไปเลย แล้วก็พี่บ่าวไปเอามา พี่เอาไปเอามา4 งวดติดงวดแรกเอามาลองเบิงออก3ตัว39ไอ้งวดที่ออก392นะ แล้วก็มางวดที่2พี่บ่าวปล่อยออกไปท่านให้มา3ตัวหางเดียวงวดนั้นให้มา641ออก64
ครับ
แล้วงวดที่2ท่านให้มา359กับ62ล่าง มันก็ออก26ล่างเป็นตัวกลับนะ
ครับ
พองวดนี้ก็357กับ50ล่าง50ล่างไม่ต้องกลับเลยมันเลย
ครับ
แต่ก็งวดนี้เป็นงวดที่5
วันของที่5ของพี่บ่าวที่ตามได้
ใช่ที่ตามได้
ครับ
ท่านจะแม่นช่วงเข้าพรรษา ช่วงเข้าพรรษานี่คือจะแม่นแม่นมากเพราะว่าท่านมีเวลาไปนั่งเอาในถ้ำนะครับผม
3 เดือน
บอกไว้ก่อนนะครับผมปู่ไม่อยากดังนะครับผมปู่ว่าถ้าใครเซาซีอยากไปหาปู่ปู่ก็จะไม่ให้เลขอีกเลยเพราะเมื่อวานพี่บ่าวไปหาปู่แล้วคุยกับปู่แล้ว
ครับ
พี่บ่าวปู่ว่าให้ผ่านในบ่าวเอาถ้าอยากได้ ตัวเลขเอา
ครับดีแล้ว
ครับ
เพราะท่าน
แบบนั้นแหละ
ไม่อยากดังท่านว่าท่านไม่อยากย้ายวัดแล้วถ้าท่านดังอีก ท่านก็จะลงหม้อจะไม่ย้ายไปไหนท่านบอกแบบนั้นนะครับผม
ครับ
หมายถึงยังไงครับลงหม้อ
ลงหมด
สิได้ลงหมอแล้ว
ใจลงหมด
ท่านว่าสิได้ลงหม้อ
โอ
อ๋อ้
ถ้าดังอีกถ้ามีคนมาหาอีก
โอ้
ครับ งั้นก็เราก็ติดตามพี่บ่าวอย่างเดียว
ครับผมไม่ต้องกลัวถ้าว่า
รอพี่บ่าวอย่างเดียวแนวทางไม่ต้องกลัวได้แน่นอน
ท่านยังอยู่ได้แน่นอนปู่วัดสายป่า
ครับ
สโลแกนอะไรนะพี่บ่าว
คนดวงดีไปขี้กระเพาะเห็ดคนดวงไม่ดีเก็บเห็ดกระเพาะขี้นะครับผม
ครับ สองตัวตัวไหนครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ
สองตัวปล่อยมาแล้วนะครับผมของปู่วัดสายป่างวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นะครับผม85นะครับผม
85
ตัวเดียวเลย
85
85ต้องกลับไหมครับ
85ไม่กลับตับแตก
ถ้าไม่กลับตับแตก
85ไปกลับตับแตก
แม่นย้ำเสมอไม่กลับตับแตกนะครับผม แล้วก็3ตัวบนพรุ่งนี้ปล่อยพร้อมกันทุกช่องทั่วประเทศรอรับชมนะครับผม ไม่ ก่อนเที่ยงได้แน่นอน3ตัวบน
คือพี่บ่าวได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว
ได้ตัวเลขมาแล้วอยู่ในกำมือแล้ว
อยู่ในกำมือแล้ว
อ๋ออ๋อสามตัวนี่
เดี๋ยวผมขอทำพี่บ่าวหน่อยมันอึดอัดใจไหมเหมือนรับอิสราเอลไหมได้มาแล้วมันไม่ได้ปล่อยมันอึด
ถามว่าอยากปล่อยไม่อยากปล่อยแต่เรารับปากปู่ว่าจะปล่อยพรุ่งนี้หลังปู่ฉันเช้าเสร็จ
อัดไหม ครับ
อ๋อ
คือให้สัจจะกับท่านไว้
ใช่ เราต้อง รับปากต้องทำให้ได้
ใช่
ปล่อยวันนั้นคือปล่อยวันนั้น
ก็โดนกดดันหน่อย
ครับ
แมน
เพราะว่าใครก็อยากจะให้ปล่อย
แมนใครก็อยากให้ปล่อยนะครับผม
แต่ว่าพี่บ่าวรับปากมาแล้วว่าปล่อยพรุ่งนี้ก็คือพรุ่งนี้เนาะ
ใช่เพราะว่า รอทีมงานมาพรุ่งนี้ก็ปล่อยพร้อมกัน
ครับ
แต่ว่าวันนี้มีสามตัวอะไรมาฝากก่อน
ไม่ใช่
เพื่อนบ้านข้าม
เพื่อนบ้าน
อ๋อของเพื่อนบ้าน
โขงพาไปกินตำลาวแซ่บ
โอ
เขียนให้
้
อ๋อ
หน่อยไหมขอเขียนให้หน่อยครับ
ตำลาวแซ่บ
ตำราแซ่บๆให้หน่อย
ตำลาว
ๆเดี๋ยวเขียนให้ก็ได้
ตำลาวนะพี่บ่าวได้ตัวเลขมาจากไหนครับ
คำชะโนดวันนี้ไปคำชะโนดมา
อ๋อ อ๋อวันนี้ไปคำชะโนดมา
ครับผม
จุดธูปได้ใช่ไหมครับพี่บ่าว
ไม่เสียเปล่านะคะวันนี้นะ
จุดธูปได้ครับผมเป็นเลขธูป
อ่ะ
อ้าว
อย่างน้อยๆก็วันนี้เอาไป
วันนี้ไม่เสียเปล่าไม่เสียเที่ยวเรายังมีแนวทางสามตัวตำลาวมาให้ก่อน
ตำลาวก่อน ส่วนสองตัวของ ปู่วัดสายป่าได้มาแล้วสองตัว85แต่สามตัวรอพรุ่งนี้เนาะ
ใช่ 3ตัวรอพรุ่งนี้นะครับผม
พร้อมกัน
ก็สงสัย FC เพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นบ่รู้เนาะเพิ่นว่างวดที่แล้วเข้าไหมว่าซั่นเด้
เอามันเลยนั่นเลย
อ๋อเพิ่นบ่ได้เบิ่งที่นี่
อ้อ แสดงว่าเพิ่น สิ ตกข่าวอยู่
ในตัวเลขตัวเลขนะ
เอองวดที่แล้วให้เพิ่นดูแน่
ขอตัวเลขนิดนึง ขอตัวเลขโชว์
ส่งมาเดี๋ยวก็ทำเอง
ขอตัวเลขโชว์อัน85นิดนึง ขอโชว์ 85นิดนึงครับพี่บ่าว
อ๋อนี่ 885 โชว์นิดนึงครับ
ห้าล่างก่อน
เอานี่ให้ดูแต่วดโน้นเลยนี่
อ๋อ
งวด 62
อันนี้งวดที่แล้ว
16 กรกฎาคมอันนี้ 16 กรกฎาคมนะครับผม
อ๋อ อ๋อ
นี่
นี่
16กรกฎาคมเข้า
62
62
62
ครับ
ค่ะ
ล่างเลย
ล่าง
นี่งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
ล่าสุด
นี่1 สิงหา
50
เข้า50ตรง
พับเนี่ยพี่เบาพับกระดาษเนี่ย
อ๋อ
นี่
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 50ตรงๆไม่กลับเม็ดเดียวด้วยล่าง
นี่
ๆครับ50
ฟันล่างให้เลย เม็ดเดียว
อันนี้คืองวดที่ผ่านมานะครับ
งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมานะครับ
คือดังที่เป็นอย่าง
ส่วนงวดนี้2ตัว
งวดนี้2ตัว
งวดวันที่16
นี่นะครับผมงวดวันที่16 สิงหา
นี่
85
85
ชัดเจน
กลับด้วยนะครับ
กลับนะครับผมไม่กลับตับแตก
ไม่กลับตับแตก
ขอบอก
ขอบอกไว้ก่อน
ครับผม
ทิ้งท้ายด้วยเพื่อนบ้านวันนี้นะครับ
รอเพื่อนบ้านตอนนี้
งวดล่าสุดงวดนี้นะครับผม
สัญญาณไม่ค่อยมีนะคะ
ยังไง
นี่นะไปทีละช่องนี่ตำราวันนี้นะครับผม
รอบ
แคปหน้าจอนะ
พี่น้องเฝ้าแคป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 
ตำลาวนะครับย้ำนะครับลาวนะครับ
ลาววันนี้
ดีๆนะไม่ใช่ไทยนะครับ
ลาววันนี้เลยนะครับ
ตำลาวนะครับ
วันที่6 สิงหาคม 2568 นะครับ
ขอนิ่งครับผมพี่บ่าวขอนิ่งเลยครับ
โอเคครับ
วันนี้ตำลาวมาฝากเด้อ
ฝนจะตกแล้ว
ทิ้งท้ายด้วยตำลาวนะครับ ก่อนจะรับ3ตัว ปู่สายป่าพรุ่งนี้นะครับ
พรุ่งนี้รอนะครับ
เอา3ตัวตำลาวไปกินก่อนวันนี้
ตัดเล่นเอานะครับผม
ครับ3ตัว
ตัดเล่นนะตัวนี้18
3ตัวไปกินก่อน
3ตัวไปกินก่อนนะครับผม
ตำแซ่บๆวันนี้
ตำลาว18เอาเท่าไหร่ดีพี่
แล้วแต่ FC นะครับผม
เอาลาวไปก่อนแค่นี้เนาะสำหรับ
ไม่ได้ถามเจ๊
พี่บ่าวว่าพันคูณพัน
พันคูณพันไปแล้วครับ
พรุ่งนี้
18
คุณผู้ชมฝน
พันคูณพันนะครับผม
128ตำลาวพันคูณพันจัดไปครับ
ครับผม
128
พิมพ์รอพรุ่งนี้นะครับ3ตัวปู่วัดสายป่าพี่บ่าวนะครับ
ปู่วัดสายป่า